สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแคท และรายการ BB News นะคะ วันนี้หัวข้อของเราจะเป็นเกี่ยวกับการไขปริศนา4สัญญาณไฟ ที่จะบอกว่ารถของเรานั้นกำลังมีปัญหาค่ะ แน่นอนค่ะ ว่าผู้ประกาศข่าวของเราก็ได้เดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะ แล้วไปพบเขากันค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแคทนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันสถาปนาชอบขายรถนะคะ อยู่ที่เกิดเหตุแล้วค่ะเพิ่งมีเหตุการณ์สัญลักษณ์เกิดขึ้นสดร้อนๆเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์กันนะคะ สัญลักษณ์แรกเลยนะคะที่เกิดขึ้นคือนี่เลยค่ะ สัญลักษณ์ของเบรกนะคะ ก็คือเบรก ABS และเบรกมือนั่นเองนะคะ หากเกิดเหตุที่เบรกมันขัดข้องนะคะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสัญญาณที่เกิดขึ้นใกล้ๆกันเลยไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะคะ ก็คือนี่ค่ะ สัญญาณแบตเตอรี่อ่อนถ้าหากเกิดสัญลักษณ์นี้ให้ตรวจสอบแบตด่วนเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสัญญาณไฟค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดเหตุสัญญาณไฟสีส้มๆตรงนี้นะคะ ให้ตระหนักเอาไว้เลยว่ารถของเรานั้นเครื่องกำลังมีปัญหาเช็คศูนย์ด่วนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือช่วงล่างค่ะว่ามีน้ำหรือว่าน้ำมันอะไรหยดอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีให้รีบตรวจสอบแล้วเข้าศูนย์ด่วนเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหัวข้อแล้วสาระดีๆ ที่เรามามอบให้ทุกคนในวันนี้สำหรับวันนี้ BB News ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่ BB Smart Car สาขา 6 ค่ะ สวัสดีค่ะ